เอาล่ะ If someone says no need to add insult to injury, what they mean is A, no need to make the situation worse. B, no need to hurt anybody. C, no need to add everything up. Or D, he or she doesn't need anything.
A B C หรือ D ฮะ มีตัวเลือกให้
หอวังดูเหมือนจะมั่นใจ โยแซฟก็จากสีหน้าไม่แน่ใจครับ
ห้าวินาทีสุดท้ายครับ อ้าวขอดูทั้งสองทีมพร้อมกันเลยฮะ ยกขึ้นมาเลย A ยอแซฟนะครับหอวังก็ A ครับ ข้อเดียวกันครับอาจารย์ครับ
ผมผิดหวังนะครับ เพราะคำตอบที่ถูกต้อง
เอามา คือ
ก็ไม่ใช่ B แล้วก็ไม่ใช่ C แล้วก็ไม่ใช่ D ก็คือ A
นี่ไง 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 แล้วบอกว่าไม่ลีลา ลีลาเลยล่ะเนี่ยเต้นเลยเนี่ยลีลามาก
โอเค ถูกต้องครับ เดี๋ยวเรามาแปลตรงตัวก่อนครับ No need to add ไม่ต้องเพิ่มเติม
ครับ
insult แปลว่าคำดูถูกหรือการดูถูก ให้แก่ความบาดเจ็บ
อืม
ซึ่งอ่ะสมมติมีคนบาดเจ็บอยู่ แล้วไปดูถูกเขาอีก ก็เป็นการตอกย้ำซ้ำเติม
ซ้ำ ซ้ำเติม
ใช่ ซึ่งก็คือการทำสถานการณ์ให้มันแย่ลงนะฮะ
อืม
No need to make the situation worse แย่กว่าเดิม แย่ลงนะครับ
ใช่ใช่
No need to hurt anybody อ่ะไม่ต้องทำให้ใครบาดเจ็บก็ได้นะแต่มันมันไม่ใช่
อือฮึ อือฮึ
No need to add everything up ไม่เกี่ยวนะฮะแล้วก็
อือฮึ
he or she doesn't need anything ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะฮะข้อ A ถูกต้องครับเก่งทั้งคู่
ข้อ A นะ เยี่ยมมากนะครับ ถ้าถ้าเป็นของไทยอาจจะอย่าราดน้ำมันลงบนกองเพลิงหรืออะไร
อะไรประมาณนั้นอ่ะ
ประมาณนั้นนะ
ใช่
เออ
ตอกย้ำซ้ำเติมหรือว่าเอาจริงๆมีคำนี้นะ
อย่าไปเพิ่ม ฮะ
to add fuel to the fire
อ๋อมีเหมือนกัน
เชื้อเพลิง fuel อ่าเอาเอาอะไรนะ ภาษาไทยคือเอาน้ำมันไปราดกองไฟใช่ไหม
อ่า
ใช่
อ่าเหมือนกัน don't add fuel to the fire ก็ได้